โอเคครับผมถึงแล้วครับผมทางเข้าภูกระดึงนะครับผมนะไปดูข้างบนกันครับผม
ก่อนจะขึ้นนะผมเราต้องมาเช็คอินตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวกันนะครับผมนะฮะ
เป็นไงออกไปใช้ชีวิต เย้ไปเพื่อน
โอ้โน
โอเคถึงแล้วซัมที่1ซัมแฮก โอเคไปต่อซัมบอล700 เมตร หลังเป้ 4,430 เมตรไปฮะมีจุดบริการรับลูกค้าอาหารตามสั่งน้ำดื่มตรงนี้ก็มีครับ โอ้โหซัมแฮกวิวโคตรสวย เราเริ่มต้นเทอม2อันนี้ก็จะสบายหน่อยไม่ค่อยชันไอ้ดอตตี้เป็นไงบ้างน้อง
สบายอ่ะ
ไหวไหมไอ้หนึ่งเป็นไงเพื่อน
เพิ่งใช้แค่ 1%
ไอ้เพชร ไหวเปล่า
ที่ถามผมไม่ถามตัวเอง
ถามกูเอง
ตอนที่เรากำลังเดินขึ้นนะผมนะบังเอิญมีฝนตกด้วยทำให้ทางลื่นมากๆเลย
ถึงแล้วจุดที่2ซามบอลต่อไปซามกกอก440 เมตร หลังเป้ 3,730 เมตรไปกันต่อ
โอ้เหงื่อแตกอ่ะเอาเรื่องอ่ะ
อีกไหวไหม
ไหวดิ
ไหวใช่ไหม
เอาจริงผมเดินยาวไม่ต้องพักได้นะ
ใช่ปะเนี่ย
เอาลองดูไหมล่ะ
เดี๋ยว <laughs> กูเห็นมึงพักไม่หยุดเลยรอไอ้เหี้ยระบาดจีนด้วย เฮ้ยรอก่อน <laughs> มาแล้วไปต่อ ถึงแล้วซัมกกอก ต่อไปซัมก่อสร้าง200 เมตรหลังเป 3,290 เมตร ลุยกันต่อ ถึงแล้วผมซัมก่อสร้างนะครับผมนะต่อไป พลานพล่าเปอีก140 เมตรนะครับผมนะฮะต่อไปหลังเป 3,090 เมตรก็จะถึงแล้วนะครับผมนะลุยกันต่อนะครับผม นี่ก็ จะมีจุดพักนะครับผมนะลองสุดท้ายผมนะเหลืออีกที่นึงแล้วก็จะถึงเลยนะครับผมนะก็จะมีร้านค้านะครับผมนะ ไปฮะลุยกันต่อผม game over ฮะเด็กชายเพชรนะฮะ เรียบร้อยฮะ หัวใจหมด ให้ <laughs> เขาเติมพลังก่อนนะครับผมนะ ไอ้เหี้ยแล้วมันชันยังวะ ฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ย โคตรสวยเลยเหี้ยโดนไอ้หนึ่งหลอกมาเชื่อแกน้อง รอบนั้นก็หลอกกูไปภูเก็ตทีนึงนะไอ้เหี้ยรอบนี้เอากูมาเลยอีก ชิบหาย ขากูจะชัด ไม่รู้รอบหน้าจะหลอกกูไปไหนอีกเนี่ย ส้นตีนเลย เอ๊ะใครมาเดินภูกระดึงผมก็ เตรียมร่างกายให้ผมทำการบ้านให้ดีนะผมนะฮะ ไม่งั้นสภาพจะเป็นผมนะฮะ รอแรกจำทนแล้ว นะครับ โอเคผมตอนนี้เราถึงพานผ้าเปนะผมนะต่อไปผมนะซัมกกว่านะครับผมนะ440 เมตรนะครับผมนะส่วนหลังเปที่เราจะไปถึงนะผม 2,950 เมตรนะครับผมนะฮะไปให้ลุยกันต่อ ก็วิวสวยดี หนทางอีกยาวไกลครับผมนะฮะ พานผ้าเปนะผมนะลุย ผมตอนนี้เราถึงซัมกกว่าแล้วนะครับผมนะฮะซัมกกไผ่อีก 460 เมตรนะผมนะฐานีต่อไปนะผมนะส่วนหลังเปยังเหลือ 2,510 เมตรนะผมนะก็ ครึ่งทางแล้วนะผมนะลุยไปเรื่อยผมสู้ๆฮะ วิวสวยนะ ไปต่อฮะจะไปได้ไหม ไปได้นี่เยเคคิตตีโมโตอันโนโมเตในฝนก็เริ่มตกแล้วลุยกันต่อ ไม่รอแล้วนะ เป็นไง
เพิ่งใช้ไปแค่ 5%
5% ต้นตีนอ่ะ ไงเพชรน้องไอ้เหี้ยนึกว่านินจาเต่าไอ้ตันดูดิ
5% เหมือนกัน เหลือ
เหลืออะไร
5%
เหลือเปอร์เซ็นต์
พร้อมนอน
โอ้ยไปลุยต่อฝนตกด้วยนะแต่มันพื้นค่อนข้างเปียกนะค่อนข้างแฉะนะแต่ว่ายังโอเค ยังไปต่อฮะเหลือประมาณ 2,000 กว่าเมตรป่ะ โอเค นี่เราถึงซำกกไผ่แล้วนะครับผมนะฮะซำกระโดน300 เมตรต่อไปจะมีร้านค้าแล้วนะครับผมนะไปให้ลุยต่อฝนตกกำลังแบบเย็นชิวๆนะผมนะไม่ร้อนมากแต่ลำบากมากมันแฉะ ไปต่อครับผม ตอนนี้เราถึงซากกโดนนะครับผมนะเดี๋ยวจะไปซากกกไผ่ผมอีก300 เมตรนะครับผมนะไปกันต่อครับผมแล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี่ใกล้ถึงแล้วครับผมนะอีก 3,780 เมตรนะครับผมนะก็จะถึงที่พักของเรานะผมที่กลางแคมป์กันวันนี้นะผมนะน่าจะ พักยาว3 วันนะครับผมนะวันนี้ก็แบบชิวๆเดี๋ยวเสพบรรยากาศแบบเต็มที่เลยนะผมนะดูให้ดูบรรยากาศข้างๆเห็นปะ โคตรสุด เดี๋ยวดูบรรยากาศคร่าวๆนะ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นนะเพราะต้นไม้มันบังแต่จริงๆเธอมองด้วยตาเนื้อนะโอ้โหโคตรสวยเลยเธอหลังเปนี่น่าจะสวยกว่านี้ไหมน้อง
สวยแน่นอนอ่ะแบบโอ้โหวิวหลักล้าน
วิวหลักล้านใช่ไหมพาโนรามา380 องศา
จัดเลยอ่ะ
จะไปเดี๋ยวเราก็ไปที่แคมป์กันเนาะ ไปหาเราไปกันต่อครับผม
มีอะไร
ตอนนี้ก็ฝนตกเดี๋ยวเราจะลุยกันเอาหน้าฝนเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่
จัดไป ลุยยาวๆครับผม
ไปครับ
นัตตี้มีอะไรหนึ่งอินดี้อันนี้เด็กชายเพชรนะผมแล้วก็
ได้ชอบดูโคนัน
ดูทำไมวะ <laughs> มีตั้งอื่นไม่ได้แยะมีให้ดูไม่ดูไม่ดูโคนัน โอเคผมตอนนี้ก็ ลุย
ทำสุดท้าย
หน้าฝนนะผมนะก็จะลื่นหน่อยนะผมนะแต่ว่า
พี่ทีมอย่าลื่นนะ
น่าจะมัน
อย่า
ไอ้ยอย่าทักดิผมทักมันลื่นไง เราต้องแบบลุยไปเรื่อยๆนะผมนะกับทีมงาน ตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงสถานที่ตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์แล้วนะครับผมนะก็แต่โคตรชัน ฝนตกอีก โอเคผมตอนนี้เราก็ถึงซ้ำแค่แล้วนะครับผมนะสถานีต่อไปผมคือหลังแปนะผมนะอีก 1,300 เมตรนะผมนะเราก็จะถึงแล้วนะผมนะฝนอาจจะตกหน่อยนะผมนะแต่ก็สู้อยู่นะผมนะใกล้ถึงแล้ว ใกล้ได้นอนแล้วสู้ๆฮะลุยครับผม let's go ทางเป็น
อุ้ยสวยอ่ะ
ด่านสุดท้ายใช่ไหมน้อง ไอ้เฮีย
แคมที่ 10
โอ้อันนี้เราผ่านด่านสุดท้ายนี่เราเจอบอสแล้วนะ ไม่รู้
มีบอส
โอ้โห
อันเนี้ยบอส
โอ้แม่งดูทางขึ้นดิไอ้เฮียทางขึ้นก็ไอ้เฮียแล้วนี่เขาเรียกทางขึ้นใช่ โอ้โห
พี่เจมส์ระวังรองเท้าพี่เจมส์นะ
ไม่ทันแล้วน้องเรียบร้อยเลย
ไม่ใช่ถ้าตรงนี้มันก้อนหิน
ดู ไอ้หนึ่งนั้นหลอกกูมาเชือดอีกแล้วนะ รอบนั้นก็ไปภูเก็ตไอ้เฮียรอบนี้เอากูมาเลย มาให้กูเดินเขา ไอ้ซัด <laughs> เอากูมาฆ่าแท้ๆดิสาบานนะว่าทางไอ้เฮียจริง โอ้โห อึ๊บ โคตรชันเลยเฮ้ย อึ๊บ ทุกคนดูทางขึ้น โอ้แม่ โคตรชัน โคตรอันตรายแล้วที่สำคัญนะครับผมนะตรงนี้ นอกจากมันชันแล้วน้ำมันไหล มันทำให้ลื่นนะครับผมนะใครที่ผ่านมาจุดนี้นะก็ต้องระวังหน่อยตอนนี้จะเป็นด่านสุดท้ายนะผมนะที่เราจะถึง หลังแปนะครับผมนะ พอถึงหลังแปเสร็จ เราก็ต้องเดินอีกประมาณ3 กิโลนะฮะเพื่อไป เต็นท์นะผมนะก็ทรหดหน่อย อันนี้เรา เดินกันมาตั้งแต่8 โมงนะครับผมนะตอนนี้บ่าย 2บ่าย 3แล้วยังไม่ถึงกันเลยนะผมนะ แต่ว่า ยอมรับจริงๆว่าธรรมชาติค่อนข้างดี นะฮะโอ เค เจอบันไดเหล็กในตำนานแล้วนะผมนะใกล้ถึงแต่โคตรชันเลยเฮีย <laughs> ไปต่อ ก็ พักก่อน <laughs> ชุดพักผ่อน ไอ้เหี้ยโคตรชันเลยเช็ดเป็ดเป็นบันไดสุดท้ายใช่ไหม อึ๊บ ที่จะถึงหลังแปนะผมนะเราจะไม่ต้องมาขึ้นชันแล้วนะครับผมนะฮะ เช็ด ชัยโย แต่โคตรสูง ปวดเข่ามากๆครับผมทุกคนโอเคผมจะเดินละ ไปลุยต่อสุดท้ายนะผมนะแต่โคตรชันเลยดิ มันชันมากถ้าตั้งฉากเลยนะผมนะ ไปต่อ มาถึงเว้ย เย่เย่ภูกระดึงมาพิชิตแล้วนะครับผมนะครับผมนะฮะให้ดูบรรยากาศข้างหลังนะครับผมนะฮะ แม่งกว่าจะมาถึงได้มาตั้งแต่8 โมงนะผมถึงอีกที5 โมงเย็นนะผมนะเดี๋ยวเดินอีก3 กิโลไปที่พักนะครับผมนะฮะไปกันต่อครับผม โคตรสวยโคตรภูมิใจนะครับผมนะ เชี่ย มาถึงแล้วว้าย นี่เป็นจุดกลางเต็นท์นะครับผมนะโคตรสวยนะฮะ โอ้โห ก็จะมา ถึงครับผมนะเกือบ6 โมงนะครับผมนะฮะ นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะเดี๋ยวเราจะ ไปเข้าเต็นท์เรานะผมนะแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินวันนี้น่าจะเข้านอนเร็วแล้วพรุ่งนี้เข้าไปออกเที่ยวที่ป่านะครับผมนะ ฝนตกกระแฉะกระแฉะลุยฮะ โคตรดีโคตรสวยนะผมนะ แจ่มแมว ไปกันต่อ
ระหว่างตอนที่เรานั่งกินข้าวเย็นกันอยู่นะครับผมนะอยู่ๆก็มีกวางเดินเข้ามา ก็ค่อนข้างตกใจนะผมนะแต่ตัวเบ้อเร่อเลยน้องน่ารักมากเขาโคตรแหลม หมอกทั้งนั้นเลยเว้ย